สวัสดีนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อลุงแม่ป้าน้าบ่าวน้าสาวพี่อ้ายพี่นางของเฮานะครับเนาะลองไล่ อ่า สดเบิ่งนะครับพี่น้องทาง อ่าเบิ่งทาง YouTube นะครับเนาะรายการของพ่อใหญ่ผอ.บรรลุนะครับตอนเที่ยงเที่ยง อ่าหรือ ว่า พักเที่ยงนะครับกินข้าวกินน้ำแล้วจังซี่เนาะนะครับมาฟังร้องฟังลำมาฟัง อ่าพ่อใหญ่บรรลุสิโมสู่ฟังเนาะนะครับหลังที่ไป อ่า ทอดผ้าป่ามานะครับที่วัดถ้ำหินลาดนะครับตำบลคลองตะเกาอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องที่มาร่วมทอดผ้าป่านำกันนะครับเพื่อสมทบทุน สร้างบ้านพักให้กับ หน่วย อนุรักษ์ป่าไม้นะครับหรือว่า เจ้าหน้าที่เพิ่นที่ ไม่ล้มทับบ้าน นะครับ พังเสียหายนะครับแล้วก็ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เลยเมตตานะครับ ว่าสิสร้างบ้านให้ใหม่เนาะ จึงได้เชิญชวนพี่น้องทำบุญใหญ่นะครับทอดผ้าป่า สามัคคีนะครับก็ขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องของเฮาก็ผ่านไปด้วยดีนะครับก็ได้ยอด อ่าผ้าป่าอยู่ที่สี่แสนกว่าบาทนะครับเนาะ สี่แสน สามหมื่น สองพัน อ่า หก หกสิบสามบาทนะครับเนาะขอขอบคุณขอบคุณนะครับขอขอบคุณสำหรับประธานเอ่อที่มาร่วมในงานบ่ว่าสิเป็น ประธานนายสาโรจน์ลายสุวรรณนะครับกำนันตำบลคลองตะเกานะครับและก็ ท่านนายกบุญนาคพรพจนมาศนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองตะเกาพร้อมด้วยสจนะครับ สจโชคชัยพรพจนมาศนะครับที่มาร่วมในงานเนาะ นอกจากนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับสำหรับผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้า นะครับตำบลคลองตะเกาอำเภอท่าตะเกียบของเฮานะครับทั้ง แล้วก็ขอขอบคุณทั้งผู้ใหญ่ทั้งสามหมู่นะครับบ่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่วิชาญมงคลนะครับหมู่สิบสี่บ้านเขากล้วยไม้นะครับพร้อมด้วยนะครับผู้ใหญ่ไพศาลบุญทวีสูงส่งนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ยี่สิบบ้านห้วยนานะครับพร้อมด้วยผู้ใหญ่มีนาดวงแสงนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้านะครับเจ้าของพื้นที่นะครับของวัดถ้ำหินลาดนะครับขอขอบคุณขอบคุณและก็ท่านสมาชิกอบต.นะครับนั่นก็คือท่านวิชัยเสงี่ยมนะครับเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะครับเนาะที่ นำความเจริญมายังบ้านเฮานะครับมาพัฒนาบ่ว่าที่เป็นถนนหนทางบ่ว่าที่เป็นสะพาน ข้ามคลองไปยังวัดถ้ำหินลาดนะครับเนาะก็ได้รวมแรงรวมใจนะครับได้ งบประมาณนะครับมาทำสะพานให้เฮานี่นะครับชาวบ้านทั้งสามหมู่นะครับมาวัดมาว่าวัดถ้ำหินลาดได้ใช้ได้สอยสะดวกสบายนะครับก็ผ่านไปด้วยดีนะครับจังใดในนาม ในนามนะครับผมเป็นเองก็เป็น ทายก ทายกทายิกามันว่าบ่เป็นทายกทายอเด้ เป็นมัคคทายกนะครับวัดเขาถ้ำหินลาดนะครับเลยเอามาเว้าสู่ฟังเลยมาขอบุญขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ของเฮานะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับที่ อ่า ร่วมด้วยช่วยกันไปทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้นะครับตามที่ผมขึ้นเฟซขึ้นไลน์นะครับเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกผู้ทุกคนพี่น้องชาวบ้านทุกผู้ทุกคนนะครับเป็นต้นว่าพี่น้องทางกรุงเทพนะครับทางกรุงเทพ ทางสมุทรปราการนะครับแล้วก็ทาง ฉะเชิงเทรานะครับทางบางน้ำเปรี้ยวนะครับสายของคุณสมพรกาญจนสอนนะครับหรือว่า น้องสมพรนะครับที่นำชาวคณะมาเนาะ นะครับในนามวัดถ้ำหินลาดหรือว่าในนามมัคคทายกนะครับขอขอบคุณขอบคุณสุขุสุคนนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับเนาะ ต่อไปก็ที่เป็นลงมือนะครับลงมือสร้างที่พักอาศัยให้กับ กรมป่าไม้หรือว่านะครับชาวอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนนะครับเขตบ้านในเพิ่นอยู่นะครับอ่ะโมทนาสาธุนำนะครับเนาะ เมื่อนี้ก็ เอ่อเป็น วันที่สิบนะครับอยู่ในเดือน กุมภาพันธ์ นะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเมื่อนี้ก็เอ่อมีโอกาสดีเลยที่มาเว้าสู่ฟังนะครับว่าเอ่อให้เฮาทำบุญไว้นี่ได้จังใดแน่นะครับเพิ่นว่าทำบุญไว้ผู้ใด เอ่อก็ต้องการแต่บุญผู้ใดก็ต้องการความสำเร็จผู้ใดก็ต้องการตั้งแต่เอ่อความพ้นทุกข์นะครับเนาะอืมฉะนั้นเพิ่นว่าอยากจะพ้นทุกข์นั่นก็คือศีลทานเพิ่นว่าเนาะนะครับเพิ่นเว้าไว้นะครับใจเบิกบานคือบ่มีหนี้เพิ่นว่าความปนปี้นั่นก็คืออบายมุขเพิ่นว่าพาให้สุขนั่นก็คือธรรมะ ไม่หมดภาระเมื่อเรายังไม่ตายเพิ่นว่าเลิกวุ่นวายคือเราได้นิพพานนะถ้าเฮาตายไปแล้วเอ่อเบิดทุกข์เบิดโศกเบิดโรคเบิดภัยนะแม่นบ่มีไง นะครับอืมก็ขอบคุณพร้อมนะครับ ยังขอบคุณบ่ทันได้เบิด นะครับสำหรับแม่ครัวหรือว่าโรงทานนะครับขอบคุณเจเลาะเอ่อแล้วก็เจเลาะที่เพิ่นนำโรงทานไปเมื่อวานนี้เนาะนะครับนั่นก็คือ อ่าก๋วย จับบ่ครับ อ่าหรืออิหยังเพิ่นเอิ้น เอ่อก็ได้ก๋วยจั๊บนะครับแล้วก็ขอบคุณชายสีบะหมี่เกี๊ยวนะครับของคุณแม่ประนอมนะครับที่เลี้ยงแล้วก็ส้มตำแม่ห้างน้อยนะครับพร้อมด้วยเอ่อพี่น้องที่ อ่าทอด ทอดทอดปลามันทอด มันปลากาย นะครับแล้วก็พี่น้องทางบางปะกงนะครับแล้วก็หลายผู้หลายคนลง ทานกาแฟนะครับโรงทานขนมปังโรงทาน ข้าวจี้นะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับหลายๆโรงทานขอให้มีความสุขความเจริญสุขสุขคนนะครับนึกสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณพระคุณเจ้ารักสมรักษานะครับสำหรับผู้ที่ไปลงทานนะครับเมื่อวานนี้เนาะนะครับในงานผ้าป่าสามัคคีนะครับทอดที่วัดถ้ำหินลาดนะครับขอขอบคุณขอบคุณทุกผู้ทุกคนผู้ใดที่เอ่ยชื่อบ่ถึงก็ต้องประทานอภัยนะครับเนาะ อวยพรให้แม่ครัวจักหน่อยนึงนะครับสำหรับแม่ครัวก็ถ้าเป็นหญิงก็ขอให้มีรูปงามเหมือนนางวิสาขาถ้าเป็นชายก็ขอให้มีวิชาเหมือนพระมโหสถก็ขอให้มีน้ำอดเหมือนพระเตมีขอให้มั่งขอให้มีเหมือนเจ้าคุณสุนใจ เหมือนกับคลองน้ำไหลกินไม่ไหวใช้ไม่หมดทั้งอนาคตและปัจจุบันนิพพานะปัจจโยโหตุนิรมิยนะครับเฮาได้เฮ็ดบุญร่วมกัน เพิ่นว่าบ่แม่นสิ่งบังเอิญบ่แม่นสิ่งที่สำคัญที่เฮาได้มาเห็นกันเนาะนะครับนั่นมันเป็นสิ่งที่เฮาได้ร่วมบุญร่วมกุศลนำกันได้ชาติกี่ปางก่อน เพิ่นว่าเพิ่นสมมุติขึ้นมาไว้เพิ่นว่าซุมื้อนี้เงินคำแก้วนี่ค่อยนุ่นพิทูลลาช โลกหากสมมุติไว้ให้เฮาใช้นั่นว่าดีเพิ่นว่าสิมีเงินทองหรือเหล้าเข้ามีเสาดีหรือไม้แก่นสิมีเงินล้านเงินแสนก็สนุกใจซื้องามหน้าผู้ที่มี สิมีหลายหรือมีน้อยพอปีนปัดไปหากสืบมือพอได้เปลี่ยนแปลง ยามเมื่อหูตาเฮาแจ้งของเฮาก็เห็นหุงแม่นของเฮาแท้ๆแพงไว้ผู้ผู้แนว บัดเฮาตายไปแล้วของเฮาก็ยังอยู่แม่ใหญ่ไปแต่โตโคโลเงินทองนั่นแม่นบ่เอา นี่แหละน้อหมู่เจ้าสันขอเล่าเป็นคติทางที่ดีของคนเฮาให้เราทำแต่ตอนนี้ พระมุนีเพิ่นไขเว้าให้ทำทานฝังฝากมันบ่ยากดีๆให้ทานให้แก่สงฆ์ บุญของเฮาสิได้ยามเฮาจ่ายทานทรัพย์เวลาเฮาดับสังขารสิได้ไปนิพพานบ่อนพระองค์เพิ่นไปแล้ว เฮามาแก้วเลียข้ามสะพานทองเที่ยวไต่เหาะขึ้นฟ้าไปหน้าบ่อนสูง เฮามาลุงลังของน้ำของเบิดสุอย่างผู้เพิ่นไปสวรรค์เฮาก็นบจอกอคล้องท่าอยู่ขี้ดิน ทรัพย์สมบัติทุกสิ้นมันบ่แม่นของเฮาเพิ่นว่าเนาะ ล้วนแต่ของหยิบยืมชั่วคราวมาใช้มีแต่มันสิไหม้มาลายสินสิ้นเป่าบัดเฮาเฒ่าแก่แล้ว สิไล่ถิ่มปล่อยป๋า เฮามาพากันไว้ทานมัยให้แจกจ่ายบัดหาตายเฮาสิได้ขึ้นชั้นฟ้าพระองค์เจ้าเรามา บ่อนใดดีชั่วช้าบาปใหญ่ไฟนรกบ่อนสิตกลงขุมบวกว่างขังฮ้อน บอกให้ชาวนิกรนั้นเว้นเห็นหรือยังพวกแม่ใหญ่ บ่อนบ่ดีนั่นบอกแก้ไขไว้นั่นสั่งสอน บอกให้หนีจากฮ้อนไปส้นห่มเซาเย็นบ่อนใดเป็นเส้นเคราะห์ให้เลาะหนีไกลเยิน บ่อนใดดีบอกเฮาเดินไปถอนไปไฟไฟให้ฟ้าวแล่นไปไวไวให้ฟ้าวแล่น แสนว่าดีคือว่าทานนั่นน่ะให้เฮาค่าต่อไปนะครับทานไปแล้วแนวเฮาได้คือบุญตัวแม่ใหญ่เออหาลางคนว่าบุญเป็นโตจังไดล่ะพ่อใหญ่ผอนะครับเพิ่นว่าบุญบุญนี่หัวดำก้นการเพิ่นว่าโตบาปนั่นหัวหล่นหุ่มเหลืองนะครับอันนี้เพิ่นหมายความว่าเนาะเพิ่นเป็นเว้าเป็น อ่าคำคติธรรมไว้นะครับนั่นก็หมายความว่าเอ่อ โตบุญนั่นหัวดำก้นการนั่นก็หมายถึงตอนะครับเนาะหัวดำดำก้นกันการตอดปวดปวดถ้ามันได้ไล่ผู้ใดนี่โอ้ยถ้าบ่ว่าบุญบุญบุญมันสิบ่เศร้าไล่มันสิไล่ตอดเฮาอยู่หั่นล่ะเนาะนั่นล่ะเพิ่นจังเอิ้นว่าโตบุญนะครับ เอ่อจังใดจังว่าโตบาปนั่นหัวโล้นหุ่มเหลืองนะครับเพิ่นว่าตั้งแต่กี้แตะก่อนนะครับสมัยพุทธกาลหรือว่าสมัยพ่อแม่ของเฮาเอ่อคนเฒ่าคนแก่คนโบราณโบราณตั้งแต่กี้เนาะเห็นพระเห็นเจ้านะครับเพิ่นสิย้านบาปนะครับบ่กล้าเข้าใกล้เอ่อบ่กล้าย่างใกล้บ่กล้าย่างกายบ่กล้าเว้าลบหลู่นะครับเพิ่นบอกลูกบอกเต้าสอนลูกสอนหลานนะครับเห็นพระมาจังซี่ก็อย่าไปใกล้เพิ่นได้อีหล่ามันสิบาปนั่นแหละเอ่อมาเปรียบเทียบได้ไงคือว่าโตบาปเนาะแต่ว่าซุมื้อคนเฮาบ่ย้านบาปแม่นไงบ่ย้านบาปเออบ่ย้านบุญนะครับ ย้านตั้งแต่บ่ทันกินทันอยู่นะครับมันย้านแต่บ่ทันอยู่ทันกิน <laughs> เว้ากลับหน้ากลับหลังจังซั่นล่ะนี่แหละเพิ่นว่าวัดเอ่ออยู่บ้านสมภารอยู่วัดเพิ่นว่าเจ้าพระ อ่าอิหยังก็พระอยู่บ้านสมภารอยู่วัดซุมื้อนี้เนาะมันเปลี่ยนไปแม่ใหญ่เอ่อแม่หญิงก็สักลายผู้ชายก็เจาะตุ้มหูมันเปลี่ยนไปเบิดโลกเฮานี่มันแตกต่างกันไปเพิ่นว่ามีเมืองน้อยเมืองใหญ่ก็เอิ้นว่าประเทศแบ่งเป็นแดนเป็น เป็นเขตเว้าก็ยังบ่คือกันเนาะเออมีภาษาไผมันแต่งกันหลายชาติเพิ่นว่ามีคนโง่คนฉลาดคนชั่วชาติแห่งแต่หลายเออเพิ่นจึงได้มีกฎหมายบ่ให้เฮาทำชั่วบ่ให้เฮาทำผิดเป็นระบอบคอมมิวนิสต์ประชาธิปไตย เออเห็นบ่แม่ใหญ่นะครับประชาธิปไตยบ่ว่าสิเป็นคนไทยคนลาวคนพม่ากัมพูชาเมืองลาว เออมีฮอดตำรวจแหล่ตำรวจขาวตำรวจจ่อยตำรวจอ้วนเออพากันสูบยาฮ้วนๆอยู่ในร้านอาหาร โอ้ยจังแม่นสุขสำราญข้าราชการยุคใหม่นะครับนี่ล่ะแม่ใหญ่ <laughs> เพิ่นว่าข้าราชการยุคใหม่เนาะนะครับอืมเอาคันเว้าไปหลายมันยาวมันยืดปืดปุ่มเว้าความปืดปุ่มไม้ความเว้าแห่งแต่หลายแม่ใหญ่มื้อนี้มาขอไลฟ์สดนะครับขอขอบคุณขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อลุงแม่ป้าน้าบ่าวน้าสาวพี่อ้ายพี่นางของเฮาสุขุสุขคนนะครับเด้อผู้ที่มาเฮ็ดโรงทานเมื่อวานนี้นะครับผู้ที่มาทอดผ้าป่าอ่าทอดผ้าป่าเมื่อวานนี้เนาะนะครับจังใดก็ขอให้พี่น้องสุขุสุขคนนะครับอย่าเจ็บอย่าจนอย่าจนอย่าเกี่ยวขอให้รวยอย่างเดียวนะครับข้อที่หนึ่งขอให้หมู่เจ้านั้นได้อายุและสังขารนะครับข้อที่สองขอให้หมู่เจ้ายืนนานตุ่มลูกตุ่มเต้าขอให้หมู่เจ้าได้ร้อยกว่าปีนะครับเอาจะลงสติเล่นเหี่ยวเล่นขี้เอาจนบ่อยากเป็นหนี้พุ่นละจังตายเนาะขอให้สำลักความสุขขอให้ทุกข์กระเด็นขอให้เห็นรอยยิ้มขอให้อิ่มในความรักขอให้ตระหนักในเงินทองขอให้สิ่งที่หมายปองจงสมใจไม่ไงเอออย่าเก็บอย่าจนอย่าไข่เอ่อนะครับพารานามัยอ่าไข่โยโย่ยึงยึงถ้าเป็นหญิงก็ขอให้มีรูปงามเหมือนนางวิสาขาถ้าเป็นชายก็ขอให้มีวิชาเหมือนพระมโหสถก็ขอให้มีน้ำอดเหมือนพระเตมีขอให้มั่งขอให้มีเหมือนเจ้าคุณสุนไทยนะครับเหมือนกับคลองน้ำไหลกินไม่ไหวใช้ไม่หมดทั้งอนาคตและปัจจุบันนะครับนิพพานะปัจจโยโหตุพ่อใหญ่แม่ใหญ่ของเฮาสุขุสุคนนะครับเนาะที่ได้มาร่วมอ่าผ้าป่าเมื่อวานนี้ผ่านไปด้วยดีนะครับต่อไปนี้เฮากะเอ่อหาอยู่หากินไม่ใหญ่เอ่อหาอยู่หากินไปคือเก่าเนาะนะครับเอาแต่บุญวาสนาบุญพามันสิซอยเพิ่นว่าคนเฮานี่นั่นอยู่นำดวงเพิ่นว่าคนเฮานี่นะครับเอ่อมันอยู่นำดวงเพิ่นว่าคันดวงดีไปขี้ก็เพราะเห็ดเพิ่นยังว่าอืมคันดวงซวยไปเก็บเห็ดก็เหยียบขี้คันดวงบ่ดีฝันว่าแต่ได้ก้มดมหมาเน่าอยู่เบิดคืนตื่นขึ้นมาเหลียวเบิ่งดังกับของเมียห่างกันบ่พอโปโอ้ว่าดวงเฮานี่เศร้าเด้ออย่าไปแข่งเพิ่นว่าแนวว่าคนปากแหวงแต่งเบิดมือก็บ่งามเอองามตั้งแต่ทางนอกทางในเป็นบักเดือบ่มีหนังบ่มีเนื้อปานต้นไม้ย่างเป็นเนาะเอ่อคันอยากแต่งให้คนเห็นนั่นเพิ่นว่าเอ่องามทั้งนอกทั้งในแม่ใหญ่อ่ะบ่รู้ว่าตัดไป <laughs> เพิ่นว่าคนเฮานี่มีดีมีชั่วพอทรงตัวอยู่ได้ผู้ใดแท้หากเพิงดวงเพิ่นว่าเนาะความคิดยังใหญ่กว้างการสู้ต่อไผมันแม้แต่ฝันกลางคืนก็ยังมองหาแนวใดเพิ่นว่าเนาะนะครับถึงบางดวงเฮาให้เงินทองก็เต้นใส่เฮ็ดพอพอได้ก็ได้คนเฮานี่หากเพิงดวงเนาะคือยังพ่อใหญ่ผอพาว่าแล้วไงเอ้ยเออนอนหลับอ่ากะฝันว่าเนาะนะครับบางทีความฝันของเฮานั่นก็เป็นจริงนะครับบางทีคันมันก็หลอกก็หลอนเฮ็ดให้เฮาเอ่อมีกำลังใจเฮ็ดให้เฮามีใจอ่อนนั่นน่ะคือเป็นจิตเป็นอ่าความ ทะเยอทะยานนะครับเป็นจิตมันหลอกมันหลอนนั่นน่ะเนาะเพิ่นว่ากิเลสมันหลายคนเฮาซุมื้อนี้แม่ใหญ่บ่ว่าเอ่อโยมบ่ว่าเอ่อผู้ที่ทำมาหากินนะครับมีการหลอกต้มตั๋วตุ๋นกันนะครับแซวซะเอ่อบ่ว่าแต่พระแต่ทนายเนาะที่เห็นเป็นข่าวซุมื้อนี้มีให้เห็นอยู่เป็นข่าวแม่ใหญ่พากันแตกยาวๆเอ่อซุมื้อนี้ <laughs> พากันแตกยาวๆได้ยินข่าวพระบอกใบหวยลั่นปันฟ้าวแล่นหาบัดนี้เนาะเออบ่หัวซาพระวัดบ้านเวลาเป็นบุญเป็นงานเปิดเครื่องเอิ้นอยู่วอนวอนนั่น เออตีระฆังก็บ่เห็นตีกลองเพลก็บ่ฟ้าวเที่ยวไปเฝ้าพระอยู่ดอน นั่นล่ะซุมื้อนี้เพิ่นว่ามันเป็นภาพสะท้อนว่าโยมห่วงแต่นำหวย คนหวังรวยแต่นำเบอร์เพิ่นผู้เธอแห่งเป็นให้เหลียวเห็นหยังกะท้ายเหลียวเห็นหยังก็ต้องใบ เว้านั่นเป็นในในแนวบ่เว้าความเก่าอ่ะหนทางเที่ยวไปเล่าแปลนบ่ปานกับเดินบ้านส่วนว่าพระอยู่วัดบ้านแนวสันเข้าก็บ่มี ผู้ใดสันของดีนั่นเป็นผู้ปักกดถ่าอยู่หัวหน้าพอเฒ่าจ้อย ผู้ใดไปเพิ่นก็ปล่อยเลขสองโตอยู่ข้างบนล่างโตดติ่งเพิ่นว่าเออผู้ดวงเฮงก็ดีด้วยผู้ดวงซวยเพิ่นทุกข์ต่อ ส่วนหลวงพ่ออยู่วัดบ้านสันมามาถ่าแต่โยมเพิ่นยังเว้าให้ฟังอยู่เนี่ยเนาะ ฉะนั้นแม่ใหญ่มันเป็นนำ อ่ายุคนำสมัยของเฮายุคใหม่ลื่นว่าป่าลื่นห้อยเออเด็กน้อยลื่นคำสอนของพ่อของแม่หมาลึงค้อนลึงแฝกินข้าวเฮาเจ้าของ ซุมื้อนี้ยุค อ่า ญี่ปุ่นเป็นผู้เฮ็ดควายเหล็กคนว่าเจ๊กนั้นเป็นคนขายส่วนไทยเป็นคนซื้อยุคสมัยคูโบต้าอยู่นำหน้าแตกยัวๆงัวและควายบ่ได้เลี้ยงเที่ยวเลี้ยงตั้งแต่หลาน เออยุคสมัยผู้เฒ่าหากินน้ำสายอูเนาะใหญ่เนาะ เออจนหรือรวยบ่ฮู้เที่ยวเฝ้าแต่อูหลาน เพิ่นว่ายุคทางเขาวัดสิร้างทางเขาตะล่างสิเจริญหมอลำเพิ่นสิกลายเป็นหมอลำซิ่งเพิ่นว่าเออยุควัดจะร้างขุนนางจะพยองเงินทองสิเป็นพระเจ้า ผู้เฒ่าสิเป็นกำพร้าเป็นกำพร้าหลายคู่หลายคนไปไม่ไงเออซุมื้อนี้เนาะเออยุคผู้เฒ่าสิเป็นกำพร้าจอมพระราชสิมนหมองยุคพี่น้องสิเป็นศัตรูคู่สิกลัวศิษย์ยุคผิดสิเป็นถูกเอ่อยุคลูกสิร่างผานอันธพาลสิอหังกาคนบ้าๆสิเด่นดังคนมีสตังค์สิได้เป็นพระเจ้านั่นเพิ่นเว้าไว้โบราณโบราณเพิ่นเว้าไว้มันบ่มีผิดได้ไง เอ่อยุคสมัยใหม่เอ่อห่างหน้าป่าห่างน้ำหน้าถ้ำก็แห้งไงเพิ่นว่ายุคนกพิราบเป็นไก่มันสิเกิดโรคร้ายเจ้านายฆ่าคนฝัง อยู่ในแผ่นดินมันสิเกิดยี่มะเร็งตึงตังน้ำล้นฟังคนก็สิตาย คำทำนายพุทธองค์เพิ่นสิโปงเห็นแจ้งถึงยามแลงยามเช้าของกินอยู่ตลาด พ่อแม่ขาดลูกเต้ายายเฒ่าเลี้ยงแต่หลานนั่นยุคของมันไม่ไง เออเป็นยุคของสมัยซุมื้อนี้เนาะอืม เอ่อยุคอ่าเด็กน้อยเป็นคนออกหัวงอกเป็นคนเลี้ยงคอยท่าแต่สิตายเพิ่นว่า ยุคผู้เฒ่าเป็นกำพร้าแม่ใหญ่ เออทางพ่อแม่นั้นหมายหวังกินนำลูกเขาบันกับดูถูกบ่เลี้ยงกำหมาเปรียบหัวอกมารดาฮ้อนเพราะปานสุมให้เสียแฮงเฮาเลี้ยงจนใหญ่ซีนกีป่าเผาบัดหาเลี้ยงใหญ่แล้วแล่นไปอยู่นำเขาบ่เว้าจักคำว่าซั่นเนาะ เอามื้อนี้นะครับมาเว้าพญาภาษาตรงโตยสู่ฟังนะครับแล้วก็ขอบคุณขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่ไปร่วมผ้าป่านำกันเมื่อวานนี้เนาะนะครับที่วัดถ้ำหินลาดนะครับตำบลคลองตะเกาอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเนาะนำทีมโดยนะครับบ่ว่าสิเป็นทั้งอ่าน้องสมพรนะครับและก็กรรมการวัดทุกท่านนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ไม่ไงเออบ่ได้เอาไปใส่เนาะไปสร้างบ้านสร้างเงินสร้างที่พักอาศัยนะครับให้กับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ผู้เพิ่นอนุรักษ์นะครับสัตว์ป่านานาพันธุ์ต่างๆนี่แหละเพิ่นบอกว่าแม่ใหญ่เอ้ยคันบ่รักษาไว้ ซุมื้อนี่เพิ่นว่าเอ่อคันบ่รักษาไว้นะครับอืมมันสิเกิดโรคร้ายตัวสัตว์ป่าก็ได้เจ้านายฆ่าคนฟังคือจังผมเว้าไว้เป็นพญาแหละเนาะฉะนั้นเฮาต้องคอยอนุรักษ์ซอยกันนะครับเพิ่นก็รักษาป่าเฮาก็รักษาป่าไว้เพิ่นยังบอกไว้ว่าหากผืนดินสิ้นไปซึ่งไม้ป่าบนท้องฟ้าก็จะสิ้นกลิ่นไอฝนความลำบากตรากตรำนั่นก็คือคนสิ่งยากจนจะคุกคามตามเข้ามาไม่ไงสมัย เอ่อเจกไลไทยไทยไลลาวลาวไลลิงซุมื้อนี้บ่มีลิงให้ไล่นะครับมีแต่พี่ใหญ่ไล่ลาวกลับคืนมาฉะนั้นเฮามาอนุรักษ์ของเก่าของแก่ไว้เนาะให้เฮาทำบุญไว้นี่แหละแนวที่ซอยเฮาได้เพิ่นว่าเนาะแนวเฮาที่ซอยได้ นี่แหละเพิ่นบอกว่าชีวิตของคนเรานั้นอย่าประมาทสิ่งที่ผิดพลาดมาถือว่าเป็นบทเรียนนะครับสิ่งที่ภาคเพียรนั่นก็คือรากผลนะครับสิ่งที่ช่วยคนนั่นก็คือปัญญาสิ่งที่บูชานั่นก็คือบุญคุณสิ่งที่ค้ำจุนนั่นก็คือพ่อคือแม่ผู้เสริมต่อนั่นก็คือครูบาอาจารย์สิ่งบันดาลนั่นก็คือเงินตรายอดปรารถนานั่นก็คือความสุขเพิ่นว่าสิ่งที่เปลี่ยนทุกข์นั่นก็คือศีลทาน ใจเบิกบานคือบ่มีหนี้เพิ่นว่าความปนปี้นั่นก็คืออบายมุขพาให้สุขนั่นก็คือธรรมะนี่แหละไม่ไงจริงๆแล้วเนาะนะครับเฮามาลองนั่งหลับตาเบิ่งเด้ออันใดก็ผ่านมาเบิดนะครับไปไสมาเบิดแล้วเฮ็ดมาเบิดทุกอันทุกอย่างนะครับเฮ็ดจังใดตามหาความสุขเออมันก็บ่พอจักเทื่อเนาะนะครับมันอยู่ไสล่ะความสุข ฉะนั้นนะครับก็ เอามาเว้าสู่ฟังแม่ใหญ่อยากให้ เฮานี่ลึกถึงความเก่าเล่าความหลังนะครับเฒ่ามาแล้วเพิ่นว่านี่ล่ะเว้าความเก่าเล่าความหลังของกินบ่กินมันเน่าของเก่าคันบ่เล่ามันลืมฉะนั้นนะครับฝากไว้กับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อลุงแม่ป้าของเฮาเออให้ฮักให้หอมกันคือเก่าเนาะเออให้ปันกันกินคือเก่าคือกันคือเก่าเพิ่นว่าคือแต่กี้แต่เก่าเพิ่นว่าให้ฮักกันไว้มันดีกว่าซังกัน เงินทองมีให้แบ่งปันกันใช้เพิ่นว่าปันกันกินยาที่ปันกินกันเพิ่นยังว่าอยู่อันเดียนะครับมีถ้วยป่นถ้วยแจ่วก็ส่งเช้าส่งแลงเออส่งบ้านป้าบ้านลุงบ้านอานะครับบ้านพ่อบ้านแม่นะครับเพราะว่าเพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่เพิ่นเพิ่นเลี้ยงเฮามาพาเฮาใหญ่เมื่อเพิ่นเลี้ยงเฮาใหญ่แล้วเฮาก็ตอบเพิ่นแทนคุณอุดหนุนการงานเปลี่ยนมือแทนท่านดำรงไว้วงตระกูลพ่อแม่เวลาเพิ่นเฒ่าแก่แล้วเฮายังสิได้สืบมูล เลี้ยงเพิ่นไว้ตอนนี้แหละแม่ใหญ่อย่าให้เพิ่นเอ่อไป เอ่อได้ไปให้อยู่ข้างธาตุเนาะอืมหาลางคนจังซี่โอ้ตายไปแล้วเสียดายเด้บ่ได้เฮ็ดนำพ่อนำแม่เออผู้ผีพ่อผีแม่ก็ไปให้อยู่ข้างธาตุเอ่อเทิงจมเทิงว่าว่าจังใดว่าที่ให้จมเทิงว่าโอ้ยคันรู้จังซี่ตอนแม่ว่าทันได้ตาย สิขายกินนั้นเบิดให้หน้าตากล้ากับทั้งเฮียนท่านพร้อมงัวควายเป็ดไก่เอาไปท่านทอดให้ยังสิได้ไว้ถ้ากินนั่นผู้แม่เพิ่นจมอยู่ข้างธาตุฉะนั้นนะครับอย่าให้เพิ่นจมเพิ่นว่าเนาะตอนเพิ่นมีชีวิตอยู่นี่แหละไงเออพาเพิ่นไปเล่นไปเที่ยวไปทำบุญเอ่อมีบุญมีงานมีเอ่อหม้องใดก็ไปทำบุญเนาะหาความสุขไว้ผู้เฒ่านี่ได้หัวเราะมื้อละหนึ่งครั้งนี่เพิ่นว่ามันสิมีความสุขนะครับถ้าเอ่อแล้วก็พาเพิ่นออกกำลังกายพาเพิ่นไปเที่ยวทะเลเบิ่งหันเบิ่งนี่นั่นน่ะมีความสุขทางใจนะครับเนาะสิไปถามหาความสุขอ่าทางกายนี่มันบ่มีเพิ่นว่าโอ้บ่มีเวลานะครับฉะนั้นนะครับต้องหาเวลาต้องหาเอ่อประสบการณ์นะครับคือเข้าไปเอ่อพาเพิ่นเข้าไปนำวัดนำว่าอย่าเฮ็ดให้มันห่างเพิ่นว่าเนาะเอ่ออย่าให้มันห่างคือจังพ่อใหญ่ผอว่าเอ่อทางเข้าวัดสิห่างทางเข้าตารางสิเจริญหมอลำเพิ่นสิกลายเป็นหมอลำซิ่งอย่าให้มันห่าง เออฉะนั้นพาเพิ่นเข้าไปวัดไปว่าไปฟังพระสงฆ์องค์เจ้าเทศน์สู่ฟังนะครับเนาะที่เพิ่นเว้าเป็นคติธรรมไว้ว่านะครับถ้าเฮาอยากกินข้าวให้เฮาปลูกใส่พระลานหินถ้าอยากมีศีลให้ฆ่าพ่อตีแม่เพิ่นยังว่าอยู่เด้ถ้าอยากให้คนมาแวะให้ฆ่าหมู่เดียวกันเพิ่นว่า คันอยากมีสีมีสันให้นอนเกือกขี้ฝุ่นคันเจ้าอยากอุ่นให้อาบน้ำยามหนาวเออคันอยากกินปลาขาวให้แบกแหขึ้นโคกคันอยากตกนรกให้เข้าวัดฟังธรรมนี่เพิ่นเว้าเป็นคติธรรมไว้นะครับคันอยากเห็นผู้สาวงามให้ไปถามพระในวัดคันอยากเห็นพระเคร่งครัดให้ถามญาติถามโยมเพิ่นยังเว้าไว้อยู่เด้เนาะนะครับเอาฉะนั้นฝากไว้ในสำหรับคลิปนี้นะไงเออมาออกมาขอบบุญขอบคุณนะครับสำหรับผู้มีจิตศรัทธานะครับญาติธรรมของเฮาทุกหม่องทุกคำทุกฝ่ายนะครับที่ไปร่วมทอดผ้าป่านำกันเมื่อวานนี้เนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับนี้ก่อนขอพี่น้องทุกผู้ทุกคนคอยติดตาม ทางเฟซทางเลี้ยวทาง YouTube ของผอ.บรรลุนะครับของผอ.บรรลุนะครับหรือว่าผอ.แปลว่าจังไดเอ่อผอ.นแปลว่าจังไดนะครับเนาะในชื่อเพจนั้นก็คือผอ.บรรลุนะครับผอ.นบรรลุ อ่าคนเยี่ยม <laughs> เออแปลออกมาก็คือผออนอกก็คือผัวอีนอมสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับนี้แล้วก่อนนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ